สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ก็มาให้แนวทางเช่นเคยเนาะจะเป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย ของวันที่ ยี่สิบสองเนาะจ้ะแต่ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนเนาะผลนิเคอิเช้าบ่ายเช้า หกแปดสาม กับ ศูนย์สอง หกแปดสาม นี่หลุดเนาะจ้ะส่วน ศูนย์สอง เข้าเด่นสองวิ่งรูดเนาะเสียดายตัวจอบ่มาเนาะจ้ะมาแต่วิ่งรูดในรอบเช้าเนาะจ้ะเข้าสองเนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้ะตัวเจาะส่วนนิเคบายเนาะจ้ะนิเคบายเจ็ดห้าเก้าเนาะ ห้าเก้าเนาะจ้ะเขาเด่นเก้าวิ่งรูด มาตัวเจาะเนาะจะได้เก้าหาตัวกลับเนาะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดหลุดเนาะจ้ะ ส่วนในตารางวันเนาะห้ามาเนาะจ้ะห้ามาหกมาเนาะเจ็ดมาเนาะจ้ะ ส่วนสี่บ่มาเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะเข้าเด่นสองเก้าวิ่งรูดมาตัวเจาะได้เก้าห้าตัวกลับเนาะจ้ะ เสียดายเนาะจ้ะถ้ารอบบ่ายเฮามีศูนย์ สอง สอง ศูนย์นี่ เข้าสองคู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ารอบเสาร์รอบบ่ายเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเฮามาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ยี่สิบสอง แนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะ ส่วนวันที่ยี่สิบสองเนาะแอดให้เด่นที่ สามหกเนาะจะวิ่งโลด ตารางวันให้เจ็ด ห้า สี่สอง สามารถจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะหรือจะมาจับใส่กับตัวเด่นก็ได้เนาะถ้าพี่น้องมักชอบก็ ลองจับเองได้เนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะเนาะก็มีสามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปดสองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ส่วนตัวเน้นเนาะ สามสอง สามเจ็ด หกสาม หกแปดอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจะมักชอบก็สามารถตามแอดมินได้เนาะ มีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้จ้าส่วนตัวเน้นเนี่ยก็ แอดก็มักเป็น ส่วนตัวเนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ จดได้แคปได้เลยส่วนสะส่วนเก้าเนาะจ้ะเก้ากับหกเนี่ยย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะกับหัวกับหางเอาเนาะ ส่วนตัวเด่นกับในตารางว่านี่สามารถนำไปจับใส่ตัวที่เฮามักได้เลยเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วบ่ท่านเป็นกำลังใจให้แอดมินค่ะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ